มื้อนี้ปลากระป๋องจ้ะ หิว
ขี้เกียจทำกับข้าว
กินปลากระป๋องแบบง่ายๆกัน
หิว กินง่ายๆนะวันนี้นะ
ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง ปรุงด้วยน้ำปลา ผงวิเศษ น้ำตาลทราย บีบมะนาว ด้วยความหิว เอาง่ายๆ ขี้เกียจทำกับข้าว เมนูนี้เมนูฉบับขี้เกียจ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิม ได้เลย เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดง ใส่ทั้งหัวเลย ก็ขี้เกียจหั่นอีกแหละ
ไม่ต้องหั่นขี้เกียจ
แล้วก็พริกขี้หนู
พริกขี้หนูก็ไม่ต้องหั่นขี้เกียจ
ก็ใส่ทั้งเม็ดเลยก็ขี้เกียจซอยอีกแหละ <laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ผักบุ้ง
มา ทีนี้เราก็มาหม่ำกันเลย หิวมาก เมนูนี้เมนูฉบับขี้เกียจ กินลูกโดดเป็นเม็ดๆ หัวหอมเป็นหัวหัว แซ่บๆจ้ะ อืม ลูกโดด มากินด้วยกันจ้า อร่อยมาก confirm หิวด้วย อร่อยเพราะความหิว กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์พี่ติ๊กละ เมนูนี้เมนูฉบับขี้เกียจ แต่ก็อร่อย มามามา อิ่มได้ไปอีกมื้อหนึ่ง สุดยอด